คมจังอ่ะ
เดี๋ยวนี้
วิ่งไปแล้ววิ่งเลยไปแล้ว ไปต่อ
สวย
ได้ยินละ
เราจะค้ำได้ ไปเลยไปเลย
บุกเลยบุกเลยผม
มาตัวเดียวมาตัวเดียว
สองตัว
ตายหมดตายหมด บน
โอ้โหเจ็บมากตัวหนึ่งหลังบ้านอะหลังบ้านเจ็บมาก
ไปสองนะ
ตายหมดตายหมด
สวย
เจ็บ บ้านนี้บ้านนี้ มีอีกตัวหนึ่งปะหรือไงวะ
มีแล้ว
ตรงมาร์กแล้วเนาะ
อยู่บ้าน
เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
เดินเอาแม่งเลย
เจ็บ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  ไม่โดนแฟดเหรอวะไอ้เหี้ย
อย่าให้มันลากเลย
ไม่โดน
เนินเดิมเนี่ย
อุ้ยเจ็บมาก
<laughs>
3 นัด โคตรเจ็บอ่ะผมบอกเลย สวย รับยาว
เอ้ย
ปั๊มยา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 
โอ้
ตายแล้ว
คุณยุทธล็อกได้คุณยุทธล็อกได้คุณยุทธล็อกได้
ปั๊มหรอก
เสร็จพอดี
เฮ้ยโอ้ยเอ้าจะไม่หมดเหรอ
ผมโดนกัด
เหล็กตัวนึงเหล็กตัวนึงอยู่ทางขวา ถ้าขวาผมก็ซ้ายพี่ยุทธอะ
โลกันแหละ รับมันแค่นั้น
ไม่ครับ
ไม่ลากหน่อยเหรอ ออปชั่นกูอย่างโคตรเยอะเย็ดแม่ ในบ้านน่ะคุณลองเลย เออนั่น
เฮ้ย
สองตัวได้น็อกไปตัวแล้ว อยู่ในบ้านใหญ่เอ้ยไม่ใช่ บ้านเขาเรียกบ้านอะไรวะเออบ้านนั้นแหละ
โอ้โหไม่ปาตรงหน้าต่างวะนะ
หมด
เข้าปั๊มยัง
มีชุบอยู่ตัวนึงแล้วก็อยู่ตรงรถตัวนึง
พี่ ไม่ว่าแชมป์ตัวที่
รถน็อกรถน็อก หมดแล้ว
เอาระเบิดไปแดก
กูก็ตายดิ
เจ็บเจ็บเจ็บระเบิดด้วยเจ็บเลยคุณยุทธ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
เก้าเกย์เหรอเก้าเกย์เหรอ
มีตัวหนึ่ง
มี
มีตัวชิด
เร็วเลย
มีตัวไกลตัวไกล
ไอ้มันวิ่งเจ็บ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 แล้วไอ้มันตรงนี้ตัวหนึ่ง
มีตัวไกลมีตัวไกลแล้วเนี่ย
มันน็อกตรงนี้ เหลือตรงนั้นตัวหนึ่งกับใต้บ้านผมตัวหนึ่ง
ตัวไอ้ตัวนั้นเจ็บเออ
เหลือใต้บ้านผมเหลือใต้บ้านผมเหลือใต้บ้านผม เหลือใต้บ้านผม
โอเคคุณโนโดดลงมาหาเลย
มียาไหม
ไม่มี
ไม่มี
เฮ้ยมันอยู่นี่อยู่นี่ เข้ามาในบ้านแล้ว
คุณโนกระโดดลงมาได้ไหม
แป๊บ
ช่วยหน่อย
เออมาแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึง
คุณโนต้องกระโดดเออโอเคมันอยู่ชั้นบนละ
ชั้นบน
เออโดดตามมันโดดตาม
เจ็บเจ็บเจ็บชิบหายเลยคุณเจ็บชิบหายเม็ดเดียวเม็ดเดียว
น็อกแล้วก้อนหินน็อกก้อนหิน
สวย ตัวนึงอีกตัวนึงไหนอ่ะ ไอ้รถเพื่อนมันนะตัวเดียว
หมดไปหมดไปหมด
สวย
เนี่ยต้องผมเนี่ย
ตรงเนี้ย
เอ้ย ลองไปเลยกล้อง ไม่ทันแล้ว น็อกเลย
ตายเลย
อุ้ยอึบ อึบ อึบ อึบ
ตรงนี้ต้องหินก็ สวยคุณยุทธ
ไปแล
อยู่ปะ
เนี่ยตรงที่ยิงเลยอยู่หินหลังหิน
้ว
ทำไมมันเหมือนเล็งใครวะมันเหมือนเล็ง แคมป์อ่ะ ใช่ปะ ใช่เหมือนเล็งแคมป์เลยนะ ตรงหินที่เดิม อยู่ ทางนี้ทางหลังหินทางเนี้ยถ้าจะมอง เอ้าจบแล้วเหรอ